ดีทุกคน คลิปนี้นะคะป้านามารีวิว เหรียญ ที่ส่งมาขายจาก FC นะคะ FC ที่น่ารักส่งอะไรมาหนอค่ะมารับชมกันนะคะ นี่เลยนะคะเห็นแล้วเหรียญหมุนเวียนนะคะสายป้านาคือสายหมุนเวียนนะคะป้านาไม่ผิดประเด็นนะคะไม่หลงประเด็นนะคะ ป้านาจะไม่หลงประเด็นนะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญพศสตังทอนนี่เองนะคะเนี่ยค่ะ สายป้านาเลยคือสายเหรียญหมุนเวียนนะคะท่านได้ส่งมา10 บาทปี 2541 นี่เลยนะคะที่เหรียญที่ป้านารับซื้อป้านาต้องการมากนะคะมีความต้องการเป็นอย่างสูงค่ะ10 บาทพศ 2511 นะคะป้านาซื้อเหรียญละ100 บาท FC ที่น่ารักส่งมา5 เหรียญ5 เหรียญนะคะ5 เหรียญหน้าเหรียญก็คือ50 บาท หน้าเหรียญก็คือ50 บาทนะคะเนี่ยค่ะเหรียญละ10 บาทนะคะเหรียญ10 บาท5 เหรียญ5 เหรียญคือ50 บาทแต่ส่งมาขายป้านานะคะรับไปเลยนะคะ500 บาทค่ะนี่เลยนะคะเนี่ยค่ะใจเย็นนะคะเดี๋ยวป้านารีวิวจบนะคะป้านา รีวิวจบเรียบร้อยป้านาโอนเงินให้ทันทีนะคะ FC ชาวเชียงใหม่ค่ะนะคะส่งมาขอบพระคุณมากเลย FC ท่านนี้น่ารักมากเลยค่ะส่งเหรียญมาขายป้านาหลายครั้งค่ะส่งมาบ่อยมากและแต่ละครั้งส่งมาล้วนแล้วแต่ เต็มไปด้วยคุณภาพนะคะเหรียญเขาจะไม่มีเหรียญ วาระอื่นๆเหรียญที่แบบ ยัดมาเหรียญที่ไม่ต้องการอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะเหรียญที่ FC ท่านนี้ส่งมาจะเป็นเหรียญที่ป้านาประกาศรับซื้อเท่านั้นค่ะจะไม่มีเหรียญอื่นปนมาเลยน่ารักที่สุดเลยค่ะเหรียญอื่นๆถ้าปนมาก็ได้นะคะป้านาก็พอรับได้นะคะแต่ไม่เยอะนักนะคะปนเหรียญอื่นมาบ้างได้ค่ะนะคะแต่ไม่ใช่เหรียญมีแต่เหรียญที่ขายไม่ได้เลยไม่มีนะคะท่านนี้ไม่เคยส่งมานะคะและเหรียญเขาก็จะมีแบบ ค่ะ เหรียญผ่านใช้สภาพยังดีนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็น10 บาทปี 2542 มีทั้งหมดมา7 เหรียญ ค่ะเหรียญ2542มา7 เหรียญ เนี่ยค่ะจะเป็นเหรียญที่เขาเก็บไว้ใช้เก็บเองนะคะเป็นเหรียญที่เขาไม่ได้ขายอะค่ะเขานักสะสมเก็บไว้แต่พอดีว่า คือมีความจำเป็นต้องขายก็ส่งมานะคะเขาอันนี้ถูกล้างค่ะเขาล้างขัดนะคะแต่อันนี้เดิมๆ เหรียญอย่างนี้นะคะล้างได้ค่ะล้างได้ไม่บิ่นนะคะ เพียงแต่เขาดำนี่คือเขา เขา ดำเฉยๆนะคะล้างได้เนี่ยค่ะน่าจะอันนี้ยังไม่ได้ล้างส่วนอันนี้น่าจะล้างเห็นไหมคะล้างแล้วใหม่วิ่งเลย ล้างแล้วน่าจะขัดด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ใหม่เลยแล้วเหรียญที่ยังไม่สึกนะคะเห็นไหมคะเหรียญนี้ค่ะเหรียญที่ยังไม่สึกใช่ไหมคะพอล้างขัดไปนะคะเขาใหม่วิ่งเหมือนเกือบเหรียญที่ไม่ผ่านใช้อะค่ะใกล้เคียงนะคะผักคือเป็นเหรียญผ่านใช้น้อยแล้วเขาก็ล้างค่ะอ่ะถุงต่อมานะคะมารับชมกันต่อค่ะ ถุงต่อไปนะคะนี่เลย10 บาทปี2534นะคะโอ้ยถูกใจมากค่ะ2534นะคะจริงๆหายากมากค่ะหายากมากจริงๆนะคะ2534ส่งมา10เหรียญตรงค่ะตรงกับข้อมูลที่ส่งมาให้ก่อนแล้วนะคะเขาเนี่ยค่ะขั้นตอนในการส่งขายป้านาถนะคะเหมือน FC ท่านนี้นะคะชาวเชียงใหม่เขาจะส่งไลน์มาให้ป้านาถดูเหรียญนะคะส่งเหรียญมาให้ป้านาถดูในไลน์นะคะและระบุมาว่ามีเหรียญอะไรจำนวนเท่าไหร่นะคะเนี่ยเขาระบุมาตามนี้ในไลน์นะคะแล้ว เหรียญมาถึงป้านาถก็เช็คตรงเขาไม่มีจดหมายค่ะเพราะว่าข้อความเราคุยกันทางไลน์แล้วนะคะ ทั้งทะเบียนอะไรนะ เลขที่บัญชีค่ะทั้งเลขที่บัญชีและจำนวนเงินโดยรวมจะอยู่ในไลน์ทั้งหมด ค่ะก็ไม่ได้เขียนจดหมายมาดูในไลน์แล้วก็ข้อมูลเหรียญจริงก็ตรงกับไลน์ที่ส่งมานะคะแล้วเขาก็ยังบอกว่าเหรียญไหนถ้าไม่สวย ป้านาถเห็นสมควรอย่างไรก็ตัดสินใจให้ได้เลยเขาไม่มีปัญหาอะไรก็บอกเหรียญที่ไม่สวยก็หักไปโอ้โหเหรียญอย่างนี้นะคะ ไม่หักค่ะ ไม่หักนะคะไม่หักให้เต็มค่ะนี่ค่ะเหรียญ10 บาทปี2534นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ30 บาท30 บาทค่ะส่งมา10เหรียญนะคะ10เหรียญ10เหรียญก็รับไปเลย300 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ300 บาทโอ้โหนะคะหน้าเหรียญก็คือ10 บาทก็คือ100นะคะ100ส่งมา100นะคะรับไปเลย300 บาทค่ะ10 บาทปี2534นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะนะคะเข้าใจตรงกันนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญ3 พ.ศ.นี้นะคะแน่นอนเลยนะคะพ.ศ.อื่นๆตอนนี้ป้านาถเต็มอยู่นะคะป้านาถยังไม่รับค่ะป้านาถจะรับอยู่3 พ.ศ.นี่คือนะคะ10 บาทปีพ.ศ. 2541ค่ะ10 บาทปี2541ป้านาถรับซื้ออยู่ที่100 บาทต่อเหรียญนะคะเหรียญละ100 บาทค่ะ10 บาทปี2541ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะส่งขายป้านาถนะคะดูเพียงพ.ศ.ผลิตเท่านั้นค่ะนะคะพ.ศ.ผลิตระบุว่าพ.ศ. 2541ค่ะ 2541 ค่ะ ดูเพียงพศผลิตเท่านั้นเองนะคะ ส่งมาขายป้านาถได้เลยนะคะ เหรียญละ 100 บาทนะคะ อย่างท่านนี้ส่งมา 5 เหรียญค่ะ 5 เหรียญก็รับไปเลยนะคะ 500 บาทค่ะ 41 500 บาท 34 300 บาท เป็น 800 บาทค่ะ 800 บาท และ 42 ทั้งหมด 7 เหรียญ 4 2 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ เป็น 210 บาทค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเกินพันเห็นไหมคะ 500 800 200 นะคะ 1,010 บาท 1,010 บาทค่ะ หน้าเหรียญทั้งหมดก็คือ 100 200 220 บาท ใช่ไหมคะ 220 บาท เพราะว่าทั้งหมดจะมี 10 20 22 เหรียญ 22 เหรียญ 22 เหรียญ หน้าเหรียญก็คือ 220 บาท 220 บาท ส่งขายป้านาถได้เงินไป 1,010 บาทค่ะนะคะ ไม่ผิดนะคะ ราคานี้จริงๆค่ะ ได้จริงนะคะ ป้านาถมีตัวตนจริงนะคะ หลายท่านถามมาในใต้คอมเมนต์ป้านาถไม่ได้ค่อยเข้าไปตอบไม่มีเวลาจริงๆค่ะ ถามว่ารับซื้อจริงเหรอ หลอกลวงหรือรับจริง ก็แสดงว่าเขาก็ไม่รู้จักป้านาถก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เขาดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็รู้จักป้านาถเองนะคะ นำมาขายป้านาถได้ที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะ เน้นย้ำตลาดไทยโซนคลองถม วันพฤหัสและวันอังคารเป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดไทยเป็นตลาดนัดค่ะ ตลาดไทยไม่ใช่ตลาดขายผลไม้ไม่ใช่ตลาดขายทุเรียนนะคะ ไม่ใช่นะคะ เลยไปอีกนิดนึงนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดธรรมกายอะค่ะ เขตติดต่อ เขตอยู่ระหว่างกลาง ตลาดไทยกับธรรมกายอย่างนี้ดีกว่าแน่นอนนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ คลองถมนะคะ คลองถมตลาดไทยค่ะ วันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะ บ่ายโมงมาหาป้านาถได้เลยนะคะ อย่างเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็มี FC มาหาป้านาถ นะคะ ก็นำเหรียญ41 และเหรียญ5 บาทปี 46 มาขาย เยอะเลยค่ะเขาจะมีมาอีกเยอะนะป้านาถดีใจจังเลยนะคะมาหาป้านาถได้ที่ตลาดไทยโซนคลองถม วันอังคารและวันพฤหัสแต่ถ้าฝนตกป้านาถไม่อยู่นะคะเคยมี FC ท่านหนึ่งมาหาป้านาถคือฝนตกอยู่ไม่ได้ค่ะ อยู่ไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยค่ะ ถ้าฝนตกนี่คือตลาดต้องปิดเลยเก็บเลยค่ะ เพราะเป็นตลาดนัดนะคะนึกภาพออกเนาะ ฝนลมมาตลาดปลิวกระเจิงกระจายกันอะไรประมาณนั้นนะคะสนุกดีค่ะตื่นเต้นค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเป็นแม่ค้าตลาดนัดสนุกด้วยค่ะมีความสุขตื่นเต้นด้วยค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในการสะสมนะคะขอให้มีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ